พาสปอร์ตทำไม่ได้ต้องทำอย่างไรนะคะสำหรับคนที่ไปต่อพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตหมดอายุนะคะหรือแม้กระทั่งกับพาสไม่ได้หมดอายุนะคะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลพาสหายแบบนี้นะคะแล้วอยากที่จะถ่ายทำพาสปอร์ตใหม่นะคะแล้วอยู่ที่ประเทศไทยสาเหตุอันนี้ที่บอกว่าทำไม่ได้เนี่ยมาดามบอกไว้ก่อนนะคะว่า ไม่ใช่ทุกคนนะคะถ้าใครที่ปกตินะคะ ไม่เคยไปโอเวอร์วีซ่าหรือว่าเดินทางในประเทศกลุ่มเสี่ยงมาดามบอกประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะเพราะมันก็มีบางกรณีเหมือนกันซึ่งไม่เคยไปโอเวอร์วีซ่าที่ต่างประเทศเลยแต่ไม่สามารถถ่ายทำพาสปอร์ตได้นะคะเช่นนะคะมีมาแล้วนะคะมีน้องๆลูกเพจเนี่ยมาแชร์มาดามบอกว่าเหตุผลที่ไปถ่ายแล้วพาสปอร์ตเจ้าหน้าที่กงสุลแจ้งบอกว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าคุณนะคะเดินทางเข้าออกประเทศมาเลเซียหรือสิงคโปร์บ่อยนะคะมีผลทำให้เกิดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วกันเนาะทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงว่าอาจจะไปแอบทำงานผิดกฎหมายที่ต่างประเทศดังนั้นการออกพาสปอร์ตนะคะจะไม่ได้ออกง่ายเหมือนคนที่ไม่เคยไปทำผิดกฎหมายหรือคนปกติเนี่ย ที่ไม่ได้ออกง่ายเนี่ยหมายถึงว่ามีการขอเอกสารเพิ่มนะคะแล้วเอกสารก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ให้รู้ไว้ว่าใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะเช่นเดินทางเข้าออกมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันพวกนี้ค่ะอาจจะมีผลนะคะเกาหลีแน่นอนแหละเกาหลีอ่ะมันมีเยอะมากนะคะเพราะว่ามาดามสร้างเพจขึ้นมาแล้วมีลูกเพจที่ติดตามในเพจของเกาหลีเขาบอกว่า หลายคนมากที่พาสหมดนะคะแล้วก็จะไปต่อพาสปอร์ตแล้วก็จะไปถ่ายทำพาสใหม่เมื่อกลับมาเมืองไทยเช่นหย่าแล้วเปลี่ยนนามสกุลต้องการถ่ายทำพาสใหม่พอไปทำพาสปอร์ตนะคะ ทางเจ้าที่บอกว่า เราไม่สามารถที่จะต่อพาสปอร์ตให้กับคุณได้นะคะ บางคนนี่พาสหมดอายุถึงเวลาครบกำหนดด้วยนะคะแต่เจ้าหน้าที่ไม่ทำให้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่า
200m 앞에서 회전 교차로에서 다섯 번째 출구입니다.
ต้องขอเอกสารเพิ่มและเราไม่สามารถทำให้คุณที่ บางคนไปติดต่อขอนแก่นอุดรนะคะเขาบอกว่าทำไม่ได้ต้องให้คุณไปทำที่กงสุลใหญ่ก็คือที่แจ้งวัฒนะในกรุงเทพดังนั้นอันนี้จะเป็นสาเหตุนะคะว่าใครที่เคยไปกระทำผิดกฎหมายเวอร์วีเป็นผีน้อยถูกจับอยู่ที่เกาหลีหรือว่าอยู่ที่ต่างประเทศแบบนี้ถ้ารายชื่อมาดามบอกไว้ก่อนนะว่าถ้ารายชื่อคุณถูกส่งมาที่ประเทศไทยนะคะเพราะบางคนน่ะก็ยังทำได้อยู่แต่ช่วงนี้ถือว่าเริ่มเยอะแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำมาได้มาดามอัดคลิปอยู่เดือนตั้งแต่พฤศจิกายน ตุลาคมกันยายนเนี่ยเริ่มเห็นเยอะมากขึ้นเลยนะคะอันนี้ปี 2020 นะคะว่ามันมีการถ่ายทำพาสปอร์ตยากขึ้นรายชื่อถูกส่งเก็บ อยู่ในฐานข้อมูลของประเทศไทยสำหรับคนที่ไปโอเวอร์วีซ่าที่เมืองนอกแบบนี้ค่ะเริ่มเยอะขึ้นนะคะดังนั้นถ้ารายชื่อใครถูกส่งก็จะถ่ายทำพาสปอร์ตยากเอามาว่ากันด้วยเรื่องของว่า แล้วถ้าเกิดว่า ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ่ายทำได้เนี่ยไม่ได้ถ่ายทำง่ายๆนะคะ มีการขอเอกสารเพิ่มโอ้โหเยอะมากแล้วหลายคนก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์คือทำไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะเอาเป็นว่ามาดูกันก่อนค่ะว่า เอกสารที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะกงสุลไทยที่แจ้งวัฒนะเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าคุณจะถ่ายทำพาสปอร์ตต้องโชว์หลักฐานเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคุณเนี่ยมีหน้าที่การงานเป็นหลักแหล่งที่แท้จริงนะคะ ที่สามารถตรวจสอบได้ เพื่อที่จะว่าไม่ถ่ายพาสครั้งนี้เพื่อที่จะไม่ไปโอเวอร์วีซ่าหรือทำผิดกฎหมายที่เมืองนอกอีก เอกสารที่จำเป็นก็คือว่า1เลยนะคะ ในเรื่องของ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ย้อนหลังให้มีบัญชีเงินผ่านเข้าผ่านออกว่าคุณเนี่ยมีรายได้ มีเงินเข้าบัญชี มีรายได้พอที่เราจะเลี้ยงตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะไม่ไปทำผิดกฎหมายอีกแบบนี้ ดังนั้น statement ย้อนหลังคือ 6 เดือนนะคะ 2 เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของหนังสือรับรองการทำงานออกโดยบริษัทออกโดยแบบ แหล่งที่ทำงานที่มันสามารถตรวจสอบได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ว่าให้เป็นหนังสือรับรองการทำงานให้ออกมานะคะ อันนี้คือข้อ 2 ว่ายากไปแล้วนะ ข้อ 3 เนี่ยก็มีการตรวจสอบอีกนะคะ คือให้คุณถ่ายรูปนะคะ สถานที่ทำงานนะคะ หน้าออฟฟิศในเพื่อนร่วมงานของเราในที่ทำงานอะว่าสถานที่ทำงานเป็นแบบไหนให้เอามาโชว์ยืนยัน อันนี้เป็นแค่ 3 ข้อที่น้องๆมาแชร์กันนะคะ และอาจจะมีข้ออย่างอื่นด้วย แต่เอาเป็นว่าขั้นพื้นฐานเลยที่หลายคนโดนขอมาอันนี้คือเหมือนกัน และใครบางคนไปขออาจจะมีการขอเพิ่มในเรื่องของใบเสียภาษีหรืออะไรแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่ามาดามก็ มาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้พาสปอร์ตทำยากขึ้น ไม่ว่าจะถูกจับมากี่ประเทศนะคะ ไม่ว่าจะโอเวอร์วีซ่าที่ไหนมาดามแนะนำค่ะว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปถ่ายทำพาสใหม่ก็ใช้พาสเล่มเดิมนั่นแหละค่ะในการทำเรื่องไปต่างประเทศนะคะ เพราะยุคนี้ทำพาสปอร์ตยากมาก ถ้าทำได้ก็ขอเอกสารเยอะเหมือนที่มาดามแจ้งนะคะ ดังนั้นควรเดินบัญชีไว้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้แชร์ไปได้เลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ